โ,โ,โดนแฉอีกเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกพร้อมภาพประกอบซบขาเทรนเนอร์สาวมีเรื่องให้ขาเผือกได้ใส่ใจเพิ่มอีกแล้วสำหรับกรณีดราม่าของนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่พากินกับความสัมพันธ์รัก,รกสีเศร้าจนกลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนต่างให้ความสนใจล่าสุดเพจดังอีเซียยอม SS2 อสเอสสก็ได้เผยข้อมูลพร้อมภาพถ่ายประกอบเล่าถึงเรื่องราวที่อ้างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ก่อนหน้าก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกันกับเทรนเนอร์ส่วนตัวคนหนึ่ง ซึ่งเนื้อหาใจความมีอยู่ว่าวเยยะยะ,ยะมึงงงแรงมากกกรไม่ไม่ใช่คนเดียวที่หลงไปติดกับโตโน่ก่อนหน้าไมประมาณกลางปีทีแล้วโตโน่ก็มีไปจิบเทรนเนอร์ส่วนตัวนางหนึ่งขายฝันอยากมีครอบครัวชอบอยากคบด้วยชวนทำธุรกิจขายอาหารคลีนจะชวนไปดูบอลที่อังกฤษออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดมีการชวนไปนั่นนี่ไปกินข้าวไปเดินเที่ยวห้าง หนักเข้าวันหนึ่งอยู่ในรถกําลังจะไปกินข้าวจูจูจโตโน่กอดเทรนเนอร์สาวคนนี้เฉยแล้วก็พร่ำเพรอว่าอยากคบกับเทรนเนอร์สาวชอบแต่เทรนเนอร์สาวนางนี้ไม่เล่นด้วยไม่หลงคารมด้วยก็บอกทํานี้ไม่ได้พี่มีแฟนแล้วนะโตโน่ก็ระบายออกมาบอกเขากับนิชามันเป็นไปไม่ได้คบไปเรื่อยๆความฝันของเรามันคนละอย่างนิชาอยากโกอินเตอร์นิชาไม่อยากแต่งงานเคยคุยกันว่าถ้าวันหนึ่งน้องเจอใครก็ไปได้เลยจะไม่รั้งอนาคตน้องเอาไว้ความรู้สึกไม่ได้รักนิชาแล้ว และก็ขายฝันกับเทรนเนอร์สาวอยากมีครอบครัวอายุก็ขนาดนี้แล้วอยากสร้างครอบครัวและแบบชอบสกินชิปเออาจับกอดอยู่ในยิมเลยนะเทรนเนอร์ trainer สาวนังก็อดทนนะเพราะโตโน่ลงคอสไว้เทรนเทรนให้มันจบจบไปคือเทรนเนอร์สาวนางก็ดังอยู่นะมีคนมาจีบเยอะหล่อๆรวยๆกว่าโตโนโ่มีมาขายขนมจีบตลอดพชมันคงคิดว่าเป็นดาราใช้ความเป็นดาราเข้าหาพยอทุกคนคงจะง่ายหมดเทรนเนอร์สาวบอกโตโนโ่เป็นคนดูแลดีเทคแคร์ดีมากถ้าใจไม่แข็งคงหลงไปกับภาพที่โตโน่สร้างแสดงให้ดู และภาพนี้โตโน่ก็ขอซบลงที่เข่าบอกขอพี่อยู่แบบนี้สักพักหนึ่งได้ไหมประมาณว่าเหนื่อยล้ามากอยากได้เธอเป็นที่พักใจเธอเท่านั้นคนเดียวที่ทําให้พี่สบายใจขอเสริมพวกมึงไม่ต้องใช้ให้กลุ่ไปขุดเทรนเนอร์จ้านางมีแฟนมีครอบครัวต้องให้เกียรติแฟนคนปัจจุบันเขานะพวกมึงกลุเอามาเล่าให้ฟังเสย